สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ มาดูกัน ตอบคำถามนะคะ ในหัวข้อ Did you know ซึ่งเหมือน Facebook เขาจะตั้งคำถามเอาไว้ แล้วก็ให้เราเข้าไปตอบ แล้วก็ พอเราตอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นการโพสต์ไปที่ไทม์ไลน์ของเราอะนะคะ เป็นเหมือน เอ่อคือบางครั้งเวลาเราโพสต์เนี่ย เราก็โพสต์ไปเรื่อยเปื่อยหัวข้อเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนเขาตั้งคำถามให้เราตอบเพื่อที่ จะมี เขาเรียกอะไร มีเรื่องมีราวให้เราได้ได้ตอบได้โพสต์มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออ่ะอย่างเช่นตรงนี้ที่ตอบไปนะคะ the best thing to do when the weather is bad ก็คือ สิ่งที่เราจะทำในวันที่แบบอากาศแย่เนี่ย เราจะทำอะไรดีนะคะ อันนี้ก็คือที่ตอบไปไว้ข้างล่างก็คือ sleep นะคะ ก็คือแบบเออนอนอะไรเงี้ย ก็ก็ประมาณนี้เหมือน Facebook เขาสร้างหัวข้อให้เราโพสต์ประมาณนั้นนะคะ ก็ <laughs> เป็นเรื่องไร้สาระอย่างหนึ่งนะ <laughs> โอเค มาดูวิธี ก็ไปที่หน้าแรกนะคะ ก็แตะ Facebook ขึ้นมา โอเค พอแตะขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราก็คือแตะ สามขีดด้านบนขวานะคะ แตะเข้าไป เสร็จแล้วก็คือเข้าไปที่ชื่อของเรา ก็คือจะเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ View your profile อ่ะแตะไป เข้ามาที่หน้าของเราแล้วก็เลื่อนไปที่ ด้านล่างรายชื่อเพื่อนนะคะ ด้านด้านล่างของรายชื่อเพื่อนเนี่ยก็จะเห็นว่ามี ข้อความ Did you know นะคะ แล้วก็เป็นสังเกตเป็นรูปไอคอนสีส้มๆ แล้วก็มี เมฆคำพูดเนี่ยนะคะ เราด้านหลังเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็ ข้อความ add answer เนี่ยนะคะ ก็คือใส่คำตอบเนี่ยให้แตะเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ add answer นะคะ พอเข้ามาปั๊บ มันก็จะ เจอคำถาม ซึ่งคำถามเนี่ยมันจะ random ขึ้นมานะคะ เป็นส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ถึงจะเห็นภาษาไทยอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่ว่าอนาคตอาจจะพัฒนามาเป็นภาษาไทยให้มีก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำถามแรกที่เราเจอเนี่ยคือ the person I would trust with my life is ก็คือ คนที่เราสามารถวางใจได้มากที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยคือใครนะคะ ถ้าอยากจะตอบคำถามเนี่ยก็คือแตะไปที่ add your answer ก็คือด้านล่างสุดนะคะ ก็คือพิมพ์คำตอบไป แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ตอบอยากได้คำถามอื่นก็คือให้มัน random ใหม่ก็คือเอ่อแตะไปที่ new question ด้านล่างเนี่ยนะคะ ที่เป็นรูปวงกลมลูกศรหมุนๆเนี่ยนะคะอ่ะลองแตะไปมีคำถามอะไรบ้าง One goal I want to accomplish in my lifetime is ก็คือสิ่งที่อยากจะทำเป้าหมายที่อยากจะทำในชีวิตเนี่ย สิ่งหนึ่งในชีวิตของเราคืออะไรนะคะอ่ะสมมติยังไม่ตอบอ่ะไปดูคำถามอื่นซิมีอะไรบ้าง Between spring, summer, winter and fall I prefer ก็ฤดูนะคะ ชอบฤดูไหนมากที่สุด Spring ฤดูใบไม้ผลิ Summer ฤดูร้อน Winter ฤดูหนาวนะคะอ่ะจริงๆก็ชอบฤดูกลางๆนะคะอ่ะออกมา คือมันให้ใส่ภาพได้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ใส่ภาพ บอกว่าเราชอบ Spring แล้วกัน เพราะว่าไม่ชอบหน้าหนาวมาก แล้วก็ไม่ชอบร้อนมากนะคะ เลือกพื้นหลังได้ด้วย เหมือน เหมือนเราโพสต์ทั่วไปนะคะ สีเขียวๆแล้วกัน Spring อ่ะโอเค ก็คือจริงๆเราสามารถใส่ภาพได้ด้วย ก็คือแตะตรงที่ Add Photo นะคะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เลือกภาพนะ ก็ประมาณนี้ ก็คือมันจะมีคำถามอยู่ข้างบน มีคำตอบเราอยู่ข้างล่างตรงนี้ แค่นี้เอง แล้วก็แตะโพสต์ธรรมดาเลยนะคะ ด้านบนขวา โอเค มันก็จะขึ้นไปที่ไทม์ไลน์ของเรานะคะ อืม ก็ลองไปเล่นดู ถ้าไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะโพสต์อะไรก็ <laughs> ไปตอบคำถามของ Facebook ได้นะคะ Did you know โอเค จบเรื่องไร้สาระของวันนี้ สวัสดีค่ะ